พอได้เห็นใช่ไหม
เอาจริงอ่ะเรายังไม่เห็น
เออ
feedback เลย
อ่าอ่าอ่า
แต่เมื่อกี้เราฟัง brief มาแล้ว
อ่า
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเราเลยแบบ เราค่อนข้างงงว่าเออหรอ
เออเออ เออ
มัน โอเค ก็เลยไม่รู้ว่าต้องมาตอบอะไรดีวันนี้
แต่ว่าพอ พอมันกลายเป็นเอ้ยกระแสมันตีกลับมาเฮ้ยทำไมสิ่งที่เราพูดออกไปมัน แย่หรอเลยอะไรเงี้ยเออ
คือด้วยโดยส่วนตัว feedback ที่กลับมาถึงหนูอ่ะส่วนใหญ่จะดีหมดเพราะว่าจะเป็นแบบคนรอบตัวที่เขามี
อืม ใช่
เพื่อนเคยเป็นมีแบบแฟนเป็นหรือตัวเองเป็นกลับมามันดีหมด เราก็เลยไม่รู้ว่าอ๋อมันมี feedback ฝั่งแย่ด้วย เราก็เลยแบบ ไม่ได้แล้วตอนนี้ก็ยังไม่ได้อ่านเพราะว่า เพิ่งรับรู้เมื่อกี้ว่าอ๋อมันมี feedback ฝั่งแย่ด้วยแล้วก็ยังไม่ได้เปิดโทรศัพท์
เออ
เข้าไปอ่าน
แต่ใจจริงสิ่งที่เราสื่อออกมาเนี่ยมันคือจากสิ่งที่เรา สัมผัสถูกปะ
ใช่ แต่ไม่ได้หมายความว่าแบบ ไม่ได้หมายความว่า
ไม่ต้องการ
ห้ามพูดคำว่าสู้ๆเลยนะคือโอเค
เออเออ
ถ้าเกิดสมมติเป็นเพื่อน เพื่อนสนิทพูดได้หรือว่าคนอื่นก็พูดได้ในแบบภาวะปกติสภาพจิตใจเราปกติพูดได้หมดเลย
อืม
อย่างเล่นเกมเมื่อกี้บอกว่าสู้ๆเราโอเค
เออ
แต่ ที่ห้ามคำว่าสู้ๆคือเฉพาะเวลาที่เรา สภาพจิตใจเปราะบางเราดาว
อืมอืมอืม
และคนที่พูดอ่ะก็คือ เพื่อนสนิทเราต้องไม่พูดคำนั้น
อืม
ซึ่งเราจะบอก condition นี้ไว้อยู่แล้ว เพื่อนสนิทเราทุกคนจะรู้ว่าเราไม่ชอบคำนี้
อยากให้เรามาเคลียร์ชัดหน่อยกับคำว่าสู้ๆในเวลาที่เรา down จากที่เราเคยสัมผัสอะมันแย่แค่ไหนหรือว่า
มันเออมันแย่ขนาดนั้นมันทำให้ความรู้สึกเราแย่ขึ้นเหรอแพรวา
มันทำให้เราไม่ได้ก้าวข้ามไปแค่ไหน
ใช่ คือถ้าเฉพาะตอน down นะคะทุกคนตอนที่เรา
เออ
down อ่ะ เรารู้สึกว่าพอได้ยินคำว่าสู้ๆอ่ะเรารู้สึกว่า
อืม
เฮ้ย เราแบบ
ฉันก็
เราไม่มีแรงสู้
เราสู้มาตลอดแล้วอ่ะ
เออ
เรายังต้องสู้กว่านี้อีกเหรอเราคือตอนเนี้ยเราเหนื่อยมากเลย
อืม เออ
เราไม่อยากแม้กระทั่งจะแบบ มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ด้วยซ้ำแล้วเราต้องสู้กับอะไร
ในเวลานั้นใช่ไหม
ในเวลาตอนที่เรา down ใช่
เออ
เพราะฉะนั้น เราก็เลยไม่ค่อยชอบคำว่าสู้ๆตอนที่เรา down และต้องเป็น เพื่อน
เพื่อน
ที่อยู่ใน safe zone เราด้วยนะที่มาพูดกับเรา ซึ่งเพื่อนทุกคนจะรู้
แต่เพื่อนยังไม่พูดกันเลยคำนี้
จะไม่พูดคำนี้เวลาที่เราเจอ
ใช่
เจอ
อะไรอยู่
เวลาที่เรา down เพื่อนจะพูด เพื่อนจะไม่พูดมาสู้ๆเพื่อนจะพูดว่า สู้สิวะอี
เออ
หนูก็
อืม
ตอนนี้ยังสู้ไม่ไหวแต่เดี๋ยวขอนอนก่อนเดี๋ยวตื่นมาอาจจะดีขึ้น
อืม อืม
แล้วตื่นมาแล้วก็เออสู้สิวะอีหญิง
เออซึ่งเราก็ทำอยู่เราก็โต
อะไรแบบนี้ ใช่มันแค่เป็น ต้องเป็นจังหวะที่แบบ down มากจริงๆถึงขั้นแบบคิดสั้นเลย
อืม แต่ส่วนตัวเราก็ไม่ได้อะไรกับคำนี้เลย
ส่วนตัว เราไม่ได้อะไรขนาดนั้น ทุกคนแบบ
เออ
ทุกคนต้องใจเย็น
เออ
ทุกคนแบบใจเย็นก่อน
เออ
วินาทีนั้นจริงๆเราอยากได้ยินคำไหนมากที่สุดอะที่เราดาวมากที่สุดแล้วคำที่เราอยากได้ยินมากที่สุดในชีวิตแบบตอนวินาทีนั้น
เราไม่เข้าใจหรอกว่าสิ่งที่เธอเจอแบบเธอรู้สึกอะไรแต่ว่าเราอยู่ตรงนี้นะ
อืม อืมอืม
เราแค่อยากรับรู้ว่ามีคนอยู่ข้างเรา
อ่า
อ๋อ
ใช่แค่อยากแค่นั้น
นี่ นี่คือคำแนะนำจากแพรวาที่อยากจะบอกทุกคนว่า
ก็ไม่กล้าใช้คำว่าคำแนะนำอีกแล้วมันก็ตีกลับมาอีกเอาเป็นว่าเป็นคำที่แพรวาชอบฟัง
เออหรือไม่แค่เดินมากอดสักนิดนึงก็จะรู้สึกดี่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ดีกว่า ใช ใช่
แต่เรื่องเอาจริงๆเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
heal ใจ
ที่บุคคลแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันถูกปะ
ใช่แพรคิดว่ามันเป็นเรื่องค่อนข้าง sensitive คือตอนที่แพรไปถ่ายรายการแพรรู้สึกว่า
อืม อืม
เราไม่ได้คิดว่ามันจะต้องมี feedback แบบแย่ถึงขั้นเราต้องมาสับไมค์ลงอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า เฮ้ยถ้าเราไปพูดเนี่ยอย่างน้อยเราก็ได้แชร์แบบ แชร์ประโยชน์จากสิ่งที่เราเคยผ่านพบเจอหรือว่าสิ่งที่เราแบบเคยผ่านกับเพื่อนว่าเอ้ยเราแบบบอกเพื่อนว่าเราไม่ชอบคำนี้นะเรามีคำนี้คำนี้นะให้เพื่อนเลือกใช้
อืม อืม เฮ้ยแต่อย่างน้อยคอนเทนต์นั้นก็ทำให้คนได้รู้ว่าเอ้ยกับการรับมือต่างๆกับแค่คนอาจจะโฟกัสผิดนิดนึง
ใช่มันเป็น short clip ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า
หนูว่าดู short clip แต่หนูแค่ไม่รู้ว่า short clip เนี้ยมันจะเป็นแบบ
ไวรัล
ว่าโป๊ขนาดนั้นเลยเหรอทุกคนเข้าใจผิดแต่ว่าไม่เป็นไรหนูอาจจะสื่อสารผิดก็ได้
เออเออ อืม อืม
หนูก็ขอโทษที่ทำให้ทุกคนแบบเข้าใจผิดในตัวหนูตรงนี้แต่ว่าก็หวังว่าสำหรับคนที่เข้าใจหนูขอบคุณมากแล้วหนูรู้ว่ามันอาจจะเป็นแบบ
ไม่ อืม อืม
หนูรู้ว่าทุกคนเป็นกำลังใจเล็กๆให้หนูหนูขอบคุณจริงๆค่ะแต่ถ้าใครไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรหวังว่าหนูหวังแบบหวังสุดๆเลยว่าวันหนึ่งถ้าสมมติคุณได้มีประสบการณ์ร่วมคลิปนี้ทำให้คุณแบบรู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
แพรวาเคยพูดอย่างนี้นี่นามันเหมือนกับที่ตอนที่เราเจอตอนนี้เลย ไม่ว่าจะในอีก10 ปีหรือ20 ปีข้างหน้าก็ได้แล้วแต่
ไม่แต่อย่างน้อยตอนนี้มันก็เป็นประโยชน์ไงใช่ปะที่เราได้พูดออกมาได้แชร์
ใช่ ใช่
เออ
สำหรับหนูหนูคิดอย่างนั้น
อืมแล้วตอนนี้เราสตรองขึ้นมากแค่ไหน
ก็ strong นะถ้าไม่ strong หนูว่าหนูมาสับแล้วไม่ได้แล้วแหละเพราะว่าสงสัยว่าเนี่ยเดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงว่ากลับไปที่บ้านแล้วจะเป็นยังไงแต่หนูคิดว่า
<laughs> เฮ้ย อืม
ไม่เป็นไรนะหนูรู้ว่าถ้ามันจะต้องเป็นหนูที่โดนด่า
อืม อืม
หนูโอเค
อืม
ถ้าเรื่องเนี้ยถ้าเรื่องที่เป็นซึมเศร้า
ค่ะอืม
ถ้าเป็นหนูหนูโอเคด่าหนูเลยอย่าไปด่าคนที่อย่าไปด่าเหมารวมคนที่เป็นซึมเศร้าคนอื่น
อ๋อ แสดงแสดงว่าที่ผ่านมาแพรวาไม่ได้ เสพโซเชียลทางด้านแบบลบเลยถูกปะ
ก็เสพก็มีบางอันที่หนูก็ไปตอบเขาด่ามาหนูก็ด่ากลับ
อืม
<laughs> มันก็มีแต่ว่าแค่อันเนี้ยหนูยังไม่เห็น
<laughs> เออ อ่าอ่าอ่า
อ่า
แต่หนูคิดว่าอันเนี้ยหนูคงไม่พิมพ์อะไรกลับไปหนึ่งเพราะว่าถ้าถึงขั้นพี่ๆมาสามแสดงว่าเรื่องใหญ่แล้ว
เออ เออ
น่าจะมีเยอะ
ไม่น่ามี
สองคือโอเคมันเป็นเรื่องเซนซิทีฟมากก็เลยคิดว่ามันก็คงปล่อยผ่านไปก็
อ่าอ่าอ่า
หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์หรือบทเรียนอะไรจากเรื่องนี้